สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิพามาแกงหน่อไม้ไผ่กิมซุงเนาะค่ะ เอาแต่ยอดๆมันที่ติด เขาเอิ้นอิหยังกาบอ่อนมันน่ะนะ เอายอดๆมันบ่เอาหน่อมันค่ะ หรือเอาส่วนยอดมันเนาะ เอายอดเดียวก็แกงบ่เบิดค่ะ มันหน่อใหญ่ ใส่แมงจิ้งหรีดไข่ ใส่ผักคะ ใส่มะเขือหลอเนาะ ใส่ปลาแดก ปรุงน้ำให้นัวๆค่ะ คั่วข้าวเบือให้มันสุกซะก่อน มันจะได้เหนียวๆเนาะ ถ้าเอาใส่กันพร้อมกันแล้วน้ำยานางมันจะดำนะ มันไม่น่ากิน ปรุงให้นัวซะก่อนค่ะ แกงแบบบ้านๆเฮาเครื่องปรุงก็บ่มีอิหยังมากมายละค่ะ ใส่เท่าที่มีเนาะค่ะ หาได้นำริมรั้ว ในตู้เย็นมีอิหยังก็เอามาใส่ค่ะ หม้อเดือดแล้วก็เอาหน่อไม้ลงโคค่ะ หน่อไม้ก็จักอ่อนๆดอก หน่อไม้มันอ่อนเนาะ หน้านี่หน้าฝน ที่ศูนย์มีไผ่กิมซุ่งอยู่สองสามกอ ปลูกบนต้นปาล์มไป ไว้เฮ็ดหน่อไม้ส้ม คั่วให้มันเข้ากันกับเครื่องซะก่อน เครื่องคันใส่แล้วลืมถ่ายให้เบิ่ง เครื่องก็บ่มีหยังดอกค่ะ มีแต่ไข่กับข้าวเบือเนาะค่ะ กับพริก กินเผ็ดหลายบ่ได้ก็เอาใส่มะเขือหลอ ใส่พริกโดดให้ผู้เขามักเผ็ดกินกับ ใครกินบ่ได้ก็กินได้เลย เพราะว่ามันบ่เผ็ด บ่เฮ็ดเผ็ดค่ะ ส่วนหมู่กินนำอยู่บ่มีไผกินนำ เดี๋ยวสิแบ่งไปให้บ่กินก็สร้าง มันกินบ่หมดผู้เดียวเนี่ย เอาน้ำยานางใส่เลยค่ะ มันเดือดแล้วเนาะ น้ำยานางลง ปั่นอย่างเขียวเลยค่ะ ยานางอยู่ข้างเฮือนนี่ เอารถแก้ไปก็บ่เบิดหลายคัก ใส่หลายปานใดก็ได้บ่ได้ซื้อ คนรอให้มันเดือดแล้วค่ะ จะได้ใส่เห็ดใส่จิ้งหรีดเนาะ ขั้นตอนอิหยังก็ถ่ายอิหยังก็ลืม เอาจิ้งหรีดมาใส่ค่ะนี่ ใส่แล้ว ใส่จิ้งหรีดกับผักคะ บ่ใส่ผักอีตู่ค่ะ มันใส่แนวนึงแนวใดแล้วก็บ่ต้องใส่ทั้งสองอย่าง บ่มัก มันกลิ่นมันไปคนละทาง เริ่มเดือดแล้วค่ะ ก็จะได้กินแล้ว เครื่องปรุงก็ปรุงใส่พอดีแล้ว นี่ใส่จิ้งหรีดกับเห็ดขาวเนาะค่ะ เห็ดขอนขาวลงไปก่อน จิ้งหรีดแม่ไข่ค่ะ กิโลละร้อยห้าสิบ ซื้อเอาแต่แบบไข่มา ตัวไม่ไข่ไม่เอาค่ะ มักกินไข่ มาเด้อ ไผอยากซดฮ้อนๆนำก็ได้ ซดฮ้อนๆกับข้าวฮ้อนๆ รอเห็ดสุกค่ะ เห็ดบ่โดนดอกก็สุก เห็ดอ่อน หน่อไม้อ่อนอีหลีค่ะ หวานหวาน ต้มสิบนาทีหนึ่ง จืด ไข่กิมซุ่ง บ่ได้แกงเป็นแบบแหนงหน่อไม้กะซะอันนี้มื้อนี้ ใส่ผักคะลงไปค่ะ เป็นอันจบพิธีนะคะ เพราะว่าชิมแล้วมันอร่อยแล้ว ตามชอบเนาะค่ะนะ ใครมักรสใดก็เอาตามชอบ มาบัดนี้มาตักไผอยากสดมาเด้อ น้ำยานางเขียวห้อย น้ำยานางบ่ดำค่ะ ถ้าเราไปต้มโดนๆน้ำยานางมันสิดำ ในความรู้สึกส่วนตัวมัน มันบ่มักหั้นแหม มักเขียวๆอ่อนๆจั่งซี้ล่ะ ซดน้ำก็คือหอมยานางเนาะค่ะ ต้มบ่โดนมันก็จะมีกลิ่นยานางหอมๆ เดี๋ยวเลยอยู่หม้อสิแบ่งให้เฮือนไก่ กินคาบเดียวก็อิ่มแล้ว ผักกับก็มีมะแข้งขมกับอันผักกะหญ้า ผักกะหญ้าก็ไปเก็บเอาอยู่ที่เขาเจ้าเขาเจ้าให้เก็บ ยามฝนมันอ่อน เก็บมากินหลายเทื่อแล้วล่ะ เหลือแค่นี้แหละสิกินกับแกงหน่อไม้ มาเด้อมาสดฮ้อนๆนำกัน แซ่บๆค่ะ จิ้งหรีดไข่บ่มีกุจีก็เลยเอาจิ้งหรีดใส่แทน แต่กี้แต่เก่าแต่สมัยเป็นเด็กน้อยไปขุดกุจีมาขังใส่น้ำไว้ แล้วก็แกงเนาะ พ่อแม่เพิ่นพาแกงแซ่บแต่กี้ เดี๋ยวนี้บ่ได้กินแล้ว บ่มีงูมีควายมาขี่นำทาง กินจิ้งหรีดนี่แหละ แซ่บคือกันค่ะ มาเด้อมาเด้อมายำมาแข้งขมตุบๆนำกัน กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะ ซดน้ำโคกๆ มาจ้ามาจ้า เอาคำข้าวใหญ่ๆตุยเลย ตุยเอาแมงจิ้งหรีดนำ นี่ผักกะหญ้ากินเข้าไป ส้มๆกินน้ำพร้อม น้ำมันก็บ่แข็งดอกค่ะ มันอ่อน แค่วดีอยู่ ยำได้อยู่ กับมะแข้งขมกินแล้วคอหวาน มีประโยชน์มีวิตามินนะคะมะแข้งขม มักกินค่ะ ข้างบ้านเขาเก็บมาให้เฮือนเขามันหลาย ถุงบักใหญ่เป็นกิโลเขาเอามาให้เฮ็ดจั่งใดจั่งสิกินเบิดมะแข้งขม ใส่ตู้เย็นไว้ ซดน้ำร้อนๆ ขอบคุณที่รับชมเด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ